ถ้าเราใช้ซิลิโคนตัวฮิตที่เขาว่าเย็นมากๆกับซิลิโคนที่อยู่ในสต็อกที่ติดมากับชุดน้ำอันไหนจะเย็นกว่ากันเดี๋ยวลองไปทดสอบดูครับ
เซตนี้ขนาด หนึ่ง กรัมราคา สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ทาง Coolblaster ไทยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของแท้ก็จะต้องมี serial ตรงนี้มาให้สแกนดูด้วยครับ อุณหภูมิต่ำสุดของซิลิโคนเดิมอยู่ที่ ห้าสิบห้า องศานะครับ แล้วก็ทำการ render ด้วยโปรแกรม Cinebench นะครับ ดูว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก องศานะครับ คะแนนที่ได้อยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเป็นซิลิโคนหมีกัน ก่อนอื่นก็ต้องยกเคสอันหนักอึ้งนะครับ หาเรื่องจริงๆเลยนะฮะ เอามาถอด CPU แล้วก็เช็ดทำความสะอาดซิลิโคนอันที่แถมมากับตัวชุดน้ำออกก่อนนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ เอาให้ใส่กลิ้งๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็มาถึงตาพระเอกของเรานะครับ ซิลิโคนพี่หมีนะครับ บีบเป็นกากบาทลงไป แล้วก็ใช้ไม้พายในการเกลี่ยให้ทั่วนะครับ อย่าบีบเยอะไปนะครับ ไม่งั้นมันจะล้นออกมานอก CPU ถึงคราวซิลิโคนหมีกันแล้วนะครับ ว่าเขาจะทำได้เย็นขึ้นกี่องศาครับเริ่มด้วยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศานะครับ แสดงว่าดีกว่าเดิมถึง แปด องศานะครับ เย็นกว่าเดิม แปด องศา มาถึงในการ burn CPU เพิ่มเติมนะครับ โดยการใช้ Cinebench นะครับ คะแนนเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ เย็นกว่าเดิมประมาณ ห้า องศานะครับ จากเดิมที่เป็น เจ็ดสิบหก องศานะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ เย็นขึ้นและดีขึ้นหรือเปล่ากับเจ้าซิลิโคนหมีตัวนี้นะครับ กับราคาหลักร้อย ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาส่วนบุคคลนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนร่วมกันครับ สวัสดีครับ